โดยเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่ 1/2569 โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันด้วยครับและท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าในวันนี้นั้นเป็นการประชุมครั้งแรกของปีงบประมาณ 2569 โดยมีวาระเพื่อทราบจำนวน 2 เรื่องด้วยกันและวาระเพื่อพิจารณาจำนวน 4 เรื่องด้วยกันซึ่งก็เกี่ยวข้องกับโครงสร้างและอัตรากำลังรวมถึงแผนการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือตัวย่อที่เราคุ้นหูกันว่ากอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้านี่แหละครับที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบแผนในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 4 แผนด้วยกันได้แก่แผนที่ 1 นั่นก็คือแผนปฏิบัติการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2568 ถึง 2570 แผนที่ 2 คือแผนปฏิบัติการความมั่นคงรองรับพื้นที่บังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 แผนที่ 3 คือโครงสร้างการจัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 และแผนที่ 4 คือแผนอัตราเฉพาะกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ครับประชาชนที่รักทั้งหลายครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงความสำคัญของการพิจารณาว่าต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบเพื่อให้การดำเนินงานของกอรมน.นั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถบรรลุผลตามเป้าหมายได้ต่อไป และท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้เน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญและการยกระดับกลไกการป้องกันสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ให้ทุกภาคส่วนร่วมกันทำงานร่วมกันแบบบูรณาการกันอย่างเต็มที่อีกด้วยครับ